วัดมณีวงศ์ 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 จังหวัดนครนายก หลวงพ่อเพิ่ม หลวงปู่ดู หลวงปู่สายกาฬสินธุ์ หลวงปู่เมฆ หลวงปู่ตื้อ หลวงพ่อไป หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อคลิ้ง หลวงปู่จง หลวงพ่อคง หลวงปู่บุญมี หลวงพ่อทวี หลวงพ่อนาค หลวงปู่ผาง หลวงพ่อมี หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเสริฐ พ่อท่านเขียว หลวงปู่แสง หลวงปู่เปลี่ยน หลวงพ่อพลู หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงพ่อทรัพย์ หลวงปู่แหวน สมเด็จพุฒาจารย์โต